บอกตรงพะแนงที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่ามาทำละมั้งเนี่ยเข้มข้นปลาร่ำปลาเรือนะโอ้โห
โอ้ good นะ
เอารูปตอนเด็กตัวเองมาคนละหนึ่งรูปที่คิดว่าเจ๋งที่สุด
โคตรสวยดูดิ
บอกแล้ว
เฮ้ยดูโบดิ
เช้านี้
แม่ทำอะไร
ให้เรากิน
ตัดตัดตัด
ตัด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 
ทำอะไรกัน
มาม่าทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
อย่าลืมซับในเฮ้อย่าลืมซับมันเฮ้อย่าลืมซับตะไคร้เฮ้อย่าลืมกด subscribe ถูกแล้วให้ถึงหนึ่งล้าน sub สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการเช้านี้แม่ทำอะไรอีกแล้วนะคะวันนี้เช้าจริงไม่ติงหนังนะคะถ่ายตอน แปดโมงสามสิบเก้า นี่โอ้โห นี่มาทำเองเนื่องจากเรากลับจากกาญจนบุรีนะเจ๊บุรีผัดเผ็ดหน่อไม้ฉู่ฉี่แซลมอนว้าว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  แล้ววันนี้เนี่ยเรารีบถ่ายรีบออกอีกแล้วนะวันนี้เราจะมีแผนไปทำบุญเลือกเป็นที่นครปฐมเพราะว่าใกล้กรุงเทพแล้วก็
สวยมากคาเฟ่เยอะไปไหนไม่รู้งง มาแล้วมาแล้วโอ้โหเมื่อคืนกินหน่อไม้ละชายยกใหญ่เลยแล้วมาเจอหน่อไม้อีก
แล้วเปิดผ้าม่านไหมเดี๋ยวเพื่อนคิดว่าสองทุ่ม
เปิดมาเลย
อยากแก้วตำรวจมาจับมาจังเลยเปิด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  อันนี้ปีนขึ้นไปแล้วผูกละมัดระบบมือ โอ้โห บอกตรงพะแนงที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่ามาทำละมั้งเนี่ย เข้มข้นปลาร่ำปลาเรือนะโอ้โห ที่เด็ดเป็นเมนูนี้นะทุกคนเพราะว่าตอนสมัยเรียนอ่ะหน้าโรงเรียนอ่ะจะมีแบบข้าวแกงขายอ่ะเออแล้วตอนเด็กอ่ะก็ไม่ได้ได้เงินไปโรงเรียนเยอะนะได้เงินไปแบบร้อยสองร้อยอะไร
วันละพัน
เออได้เงินไปวันละพันนะทุกคน
ที่บิวชอบกินเลยนะสมัยนั้นกินหมูอยู่ก็กินพะแนงหมูกับไข่ดาวทุก
โบกินอูนิทุกเช้าเลยแล้วก็คาเวียร์โบกินอูนิทุกเช้าเป็นข้าวต้มใส่อูนิ
อูนิมันจะหวานๆหน่อยฮะ
ไม่อูนิมันจะเปรี้ยวหวานนำแล้วก็มันจะเค็มๆปลาย
ๆอืมยังไม่ยังไม่ว่ะอ้าวกินของฉัน
เอาว่าของแกมันแพงอ่ะ
กินอูนิไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าฉันอะยังไม่กินเพราะฉันแสลงท้องเมื่อคืนฉันกินไปฉันขี้ยกใหญ่
อืมรู้
โอ้ good นะแต่ก่อนที่ฉันอยู่ที่ลอสแอนเจลิสที่ฉันให้คุณแม่นมทำให้อ่ะไม่ใช่แบบนี้แล้วพอสมัยที่เรียนเสร็จนะแล้วกลับมาไทยฉันไม่อยู่เขาใหญ่สักพักหนึ่ง
นี่ทุกคนการที่เราจะเป็นสมมติเรามีเพื่อนแบบนี้นะอ่ะอวดมา
ก็คือฉันไม่ได้อวดนะฉันพูดความจริงใช้คำว่าอวดเนี่ยดูถูกวงการฉันมาก
ลิซซี่เร็ว
ๆเต็มว่า
ลิซซี่ดวง
ก็คือฉันเนี่ยแกเรียกฉันมากินข้าวด้วยเนี่ยปกติร้อยวันพันปี
แกไม่เคยให้ฉันมานั่งกินข้าวด้วยแกมีอะไรหรอ
ฉันน่ะจะเรียกแกมาเมามาเมา
แกมือแกเป็นอะไรแกมีพิรุษนะ
เร็วๆก็ที่ฉันตั้งแต่ฉันกลับมาฉันยังไม่เจอหน้าแกเลยตั้งแต่ฉันกลับมาจากออสซี่อ่ะ
ตั้งแต่เราจบจากอนุบาลหมีน้อยเนี่ยเราก็ยังไม่เจอกันเลยนะ
มันเจอกันเพราะคุณแม่ฉันยุ่งกับธุรกิจอ่ะ อืม เอ้า ฉันไปแล้วนะ
ฉันไม่แน่ใจว่าแกเห็นแกกินหรือแกอยากคุยกับฉันกันแน่
อือหือผัดหน่อไม้นี่มันแซ่บ
พอแล้วก่อนอร่อยมากเข้มข้น ตอนเด็กเคยมีเพื่อนชอบขี้อวดปะ
ไม่เพราะว่าเนี่ยเป็นคนอวด
เจ๊ก็มีนะใช่เจ๊ชอบขี้อวดเจ๊อวดของเล่นของเล่นกับกล่องดินสอที่มันกดแล้วเหลาได้มีลิ้นชักอะไรเงี้ยอวดแบบไม่ได้อวดแบบไปโชว์นะอวดแบบนั่งกดจนกว่าจะมีคนมาทักอะเหมือนเป็นดีเจอะ ไม่แต่บิวว่าตอนเด็กๆอะบิวว่าไม่ได้มีใครอยากจะอวดหรอกแต่แค่เราไม่รู้ว่าวิธีการ present ที่ถูกต้องอะคืออะไรนึกออกปะ
อวดโบอวดแบบหนักเลยโคตรตลกแต่เผ็ดตอนเช้ากินเผ็ดได้นะแต่อย่าเยอะขนาดนี้
อย่าเยอะ กินข้าวเสร็จแล้ว แชมมี่จะกินนมตอนเช้า
มาเป็นคนผัดหน่อไม้ได้สุดอะ
อร่อยไหมอร่อยกว่าที่การ
โคตร
อร่อยกว่าที่การปะ
คนละ feel อะ
เพราะนั้นมันแบบป่าๆอะ
อืม
จะบอกว่าล่าสุด
บ้าน
ไม่กี่วันที่แล้วเรากลับจากกาญจนบุรีเราจะขอชื่นชมคนกาญจนบุรีว่าสามารถ random แล้วก็กินทุกร้านได้เลยอร่อยมากคนกาญจนบุรีทำอาหารอร่อยมาก
ไปการนี่ต้องข้างทางเลยเพราะว่าแซ่บ
ไม่ต้องถามว่าเจ๊บิวกินอะไรอร่อยเจ๊กินไข่เจียวไข่เจียวแล้วก็น้ำจิ้มพริกป่นแล้วก็ข้าวเหนียว
แล้วก็มีร้านข้าวโพดขายหน้าธนาคารอะลุงคือข้าวโพดปิ้งอะโอ้โห
ข้าวโพดอะจริงๆปิ้งอย่างเดียวก็ได้ใช่ไหมเขาเคลือบอะไรไม่รู้อะแล้วเขาก็ปิ้งปิ้งหอมๆอะไปรีสอร์ทรักน้ำใช่ไหมตอนกลางคืนก็สั่งข้าวมากินสั่งแกงส้มสั่งอะไรอย่างเงี้ยสั่งยำอะไรเงี้ย
โอ้โหแซ่บมากรู้สึกว่าคนกาญจนบุรีทำแกงอร่อยแบบพวกผัดผัดแกงแกงอะไรเงี้ย
เครื่องแกงเขามันถึงพริกถึงขิงรู้ไหมผัดหน่อไม้พวกกินไปทั้งหมดหกถุงเอ้ยสามถุง
ใช่ไอโบกินผัดหน่อไม้หกถุง
เห็นปะโอเวอร์ไปครึ่งนึงอะ
อย่าโอเวอร์ดิโบ
เออเก่งหัวแล้วแม่ตบหลัง
ถ้าเก่งหัวมันจะเจ็บน้อยลงเหรอ
เหมือนเวลามีคนต่อยท้องแจ้แล้วแจ้เก่งซิกแพคอะจะไม่รู้สึกเจ็บเลยแจ้ลองเลย
ถ้าเก่งหัวมันจะเจ็บน้อยลงเหรอ
ไม่มึงอยากด่าได้ได้ไหม
เคยเป็นมากทุกคนเวลาที่แบบว่าฝันอะไรอยู่แล้วหลุดออกจากความฝันไม่ได้เรารู้สึกทรมานมาก
ไปอยู่ในลิฟต์ไปอยู่ในห้องไงก็ไม่รู้แบบอู้เหนื่อยอะ
แต่ฝันที่เหนื่อยที่สุดคือวิ่งหนีใครหรือใครตามเนี่ยนะกลัวมากเลย
อืมแต่ฝันว่าม้าตายอะมันเหมือนจริงมากอะ
รู้สึกไง
โอ้โหเหมือนเพื่อนเราหายไป
มาเป็นเพื่อนเหรอ
มาเป็นทั้งเพื่อนทั้งแม่
แล้วบทนางซึ้งอะต่อ
พี่
คำนี้ใช้ได้ทุกปีนะเวลาแต่งก่อนวันแม่ได้รางวัลทุกปี
นี่คือกรอะไรวะไหนแต่งดิกรมันคือกรอะไรมันคือคำพูดปะ
อ๋อเรียงความ
อ่าลองเลย
แม่เป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่เวลาฉันกลับมาตอนเย็นฉันก็จะเห็นแม่นั่งทำกับข้าวฉันกิน
แค่นี้นะได้รางวัลอะไรวะ
ได้รางวัลทุกปีเลย
ที่อะไร
ชมเชย
ยังยังได้ชมเชยอีกเนาะ
ให้ประกวดอยู่คนเดียว
เราเล่นตอนนั้นโบอยู่มัธยมแล้วโบเป็นอะไรไม่รู้ชอบชนะ
มันจะมีแข่งแข่งทำการ์ดอะคริสต์มาสแล้วโบนี่แบบ proud to present ตัวเองมากว่าตัวเองทำเก่ง
แล้วคราวเนี้ยโบก็ไปประกวดเว้ยแล้วปีแรกที่โบลงประกวดอะ โบก็เลิกมา ปีแรกที่โบประกวดอะโบอะได้รางวัลที่สองเว้ยแล้วโบก็แบบไหนแม่งได้ที่หนึ่งวะ
แล้วก็เลยแบบว่าไป
เป็นความคิดอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
เอ้าก็เราก็อยากได้ที่หนึ่งเนาะเราเราเรามั่นใจว่าการ์ด เราดีอ่ะมันก็คือแบบทำการ์ดเราก็ต้องหวังประกวดได้ที่หนึ่งไงเราก็แบบใครได้ที่หนึ่งวะ
แล้วทำไง
สุดท้าย
ไม่ยอม
ไม่สุดท้ายปีสุดท้ายบัวได้ที่หนึ่งเพราะมันได้ประกวดเพราะมันได้ประกวด
แม่งโคตรเสียใจเลยว่าแบบโอ๊ยอยากแข่งได้ตายแม่งมาประกวดแม่งไม่ลง
ถ้ามันประกวดมึงก็ไม่ได้หรอกที่หนึ่งอ่ะ
แต่ตอนเด็กเขาชอบไอเนี่ยเขาจะชอบประกาศเว้ยว่าใครได้รางวัลจะได้ขึ้นไปรับบนเสาธง
รางวัลทำความดีอ่ะ
ไม่ใช่รางวัลอ่านหนังสือเยอะ
คนที่ได้แบบโครงการรักการอ่านอ่ะเขาจะมีแผ่นกระดาษให้ไม่รู้ใครเคยทำหรือเปล่านะเด็กยุคนั้น
แต่เขาก็แค่สรุปว่าเรื่องเนี้ยชื่อหนังสืออะไร
เออใช่
รหัสอะไรแล้วก็เนื้อเรื่องอ่ะคืออะไรสิ่งที่จะทำคืออะไรป่ะอาทิตย์เดียวที่อ่านไปร้อยเล่มอ่ะกูยังไม่ได้รางวัลเลยรู้ว่าอ่านยังไงอ่านคำนำอ่านคำนำยังไม่ได้รางวัลเลยเรียนอยู่ในห้องอ่ะเคยแบบปิ๊งปังผู้ชายในห้องสักคนแล้วแบบในโรงเรียนมันจะมีคนที่แบบหล่ออะไรฉันอ่ะเพลงนี้ดังขึ้นมาเลยอ่ะ
มันชอบต่อยกับบัว
เออแต่เจ๊ก็เป็นนะเวลาที่เพื่อนหน้าตาดีจะชอบหาเรื่องต่อยกับมัน
บูไม่หาเรื่องต่อยมันไม่หน้าตาดีด้วย
สำหรับเจ๊หาเรื่องต่อยกับมันเพราะอะไรปะเขิน
เวลามันมายุ่งเนี่ยอะไร
ไม่ตอนนี้มันก็เป็น
เออเหรอแต่ต้องบอกเลยนะว่าตอนเด็กๆอ่ะจีบใครไม่เป็นเลยนะเหมือนเราไม่รู้วิธีการ
ตอนนี้จีบเป็นเหรอ
ก็ก็รู้อะ
วอร์มหน้าอย่างนั้นในบอกเก่งไง
เหมือนเวลาชอบใครตอนเด็กๆอ่ะก็จะแอบมองแล้วห้ามไม่ใครรู้เลยนะแบบไม่ชอบคนแซวเลยตอนเด็กๆอ่ะ
อุ้ยวันวาเลนไทน์คือตัวพีคเลยวาเลนไทน์คือตัวที่เราจะรู้ว่าแบบใครชอบเราอ่ะ
แล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบรอดอกไม้แล้วคนที่ให้ดอกไม้จะเป็นคนที่แบบเราไม่ได้ชอบอ่ะจำได้เลยมันมีอยู่คนนึงไอ้ มันเป็นคนที่แบบเหมือนแจ็คพอตมากเว้ย
แต่ห้ามพูดชื่อนี้นะเพราะว่าเขามีลูกไปแล้วอย่าไปยุ่งกับเขา ไม่ได้ไม่ได้
คนเนี้ยไม่ได้อยู่ในซิลิบัมความทรงจำว่าแบบมันชอบเราอ่ะไม่เคยเลยเพราะว่าตีกันตลอดเว้ย
คือเราอ่ะรอรอสติกเกอร์กับรอดอกกุหลาบทุกวันวาเลนไทน์ไปแบบเอ้ยจะมีใครมาสารภาพรักกับเราว่าเอ้ยรุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่าอะไรเงี้ย
อยู่ดีมันก็เอาดอกไม้กับสติกเกอร์กับการ์ดอะไรมาให้อ่ะแล้วมันเป็นคนที่เราไม่ได้ชอบเลยแบบคือเพื่อนมากแบบไม่เลยอ่ะ
แค่คิดยังจำหน้ามันได้เลยเอาดอกกุหลาบกับการ์ดมาให้
ในห้องก็แบบกดดันว่าแบบอยากให้เป็นแฟนกันเงี้ยแล้วสุดท้ายมันเป็นไปไม่ได้เราก็เสียใจแทนเขา
ทำไงอ่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะชอบมาสารภาพรักเพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์มันจะเป็นเออมันจะเป็นเทอมสองพอดีมันก็จะเรียนจบแล้วก็แยกย้ายกันไปอะไรเงี้ยเออแบบ
เพื่อนคนนั้นชื่อธนิน
ตอนเด็กพี่นินหน้าเหมือนแรคคูนหน้าเหมือนพี่นินหน้าเหมือนอะไรทุกอย่างที่ไม่ได้ไม่ใช่คนอะตอนเห็นพี่นินตอนเด็กๆนะแบบหน้า
เจ๊พี่นินมาหน้าไม่ได้เหมือนคนหน้าเหมือนคนรัก
บอกว่าบอกว่าธนิน
แพริสเหรอ
แพริสันเนาะ
ปารีเซีย
ปารีเซียงฝรั่งเศสเหรอ
เออแปลว่าคนปารีส
แต่หน้าอย่างเจ๊ก แล้วหน้าเหมือนอะไรคืออะไร
บอกว่าหน้าพี่นินเขาจำง่ายเขาเป็นคนจำง่ายเอาตรงๆนะ
เจ๊ไม่พูดอย่างงี้เจ๊บอกว่าพี่นินหน้าเหมือนทุกอย่างยกเว้นคน
พี่นินหน้าเหมือนอะไรทุกอย่างที่ไม่ใช่ไม่ใช่คนอะ
หน้าเหมือนหนูหน้าเหมือนแรคคูนหน้าเหมือนแมวหน้าเหมือนแบบ
ดูตาเขาดิ
อย่างน้อยก็ดีนะเราเป็นทุกอย่างเราเป็นทุกอย่าง
จากพี่นินน้องค่ะ
แล้วตีทำไม
ไม่จะบอกว่าอะไรป่ะถ้าเกิดสมมติว่าใครเจอเคยเจอบิวโบหรือธนินตัวจริงอะน้อยมากที่จะคนจะจำบิวได้แล้วยิ่งช่วงเนี้ยใส่แมสด้วย
คนเจอบิวแล้วเขาจะแบบใช่ปะวะเขาจะสะกิดกันว่าใช่ปะวะ
คือเหมือนกับว่าโบกับพี่นินอ่ะจะเป็นตัวย้ำความมั่นใจว่าอ๋อนี่คือแจ้
เออ
โบเหมือนดัมโบ้อะแบบ
ล่าสุดไปการจำได้เลยคือโบเดินปุ๊บเขาสะกิดแหละพี่โบแต่ถ้าเป็นบิวนะบิวจะแอบเห็นแล้วว่าแบบ
ใช่ปะเฮ้ยใช่ปะเดินมาแล้วพอเห็นโบพี่บิวอย่างเงี้ย
อ่าลองปิดแมสไม่ด้วยแจ้หน้าแบบหน้าเหมือนคนอื่นเยอะไง
คือเหมือนตัวเองไม่ได้มี character ที่โดดเด่นถ้าปิดหน้าแต่ถ้าโบปิดอย่างเงี้ยอะก็ยังรู้ว่าเป็นโบอะไรเงี้ย
ตอนวาเลนไทน์เคยจีบมีคนเอาดอกไม้มาให้ปะ
เฮ้ยใกล้จะวาเลนไทน์แล้วนี่หว่า
มี
เฮ้ยมีผู้หญิงเอาดอกไม้มาให้เหรอ
เด็กๆไง เอาช็อกโกแลตมาให้มัธยมไหม
ไม่ตอนเด็กๆโบกล้าป่ะเวลาเอาไปให้คนที่ชอบอะเจ๊ไม่กล้านะเว้ย
ไม่
อะไรเงี้ย
ผู้หญิงเอามาให้เหรอ
เออ
เรารู้สึกไง
ก็รู้สึกดีที่ว่ามีแบบว่ามีน้องชอบอะไรเงี้ย
หน้ามันเป็นอะไร
อ้าวแล้วเกี่ยวอะไรกับเจ๊อะ
อ๋อส่วนใหญ่เป็นรุ่นน้องไม่ใช่เพื่อนรุ่นเดียวกัน
เป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นน้อง
แล้วตอนเด็กหน้าแบบไหน
จริงเหรอวะรุ่นน้องกรี๊ดเหรอวะพี่นิน
หน้าเหมือนหน้าเหมือนหม่ำอะเด็กๆ หน้าอย่างเงี้ยแล้วผมสั้นอะ
พี่เรียน เอารูปตอนเรียนมาให้ดูแล้วผมสั้นไหมพี่เรียนบอกว่าตอนเด็กเพื่อนเราว่าหน้าเหมือนมัม
เดี๋ยวหารูปให้ดู
จริง
จมูกดูสันเป็นคมเส้นผมยังดำไม่ไหล
นะ
เฮ้ยคุณลำไยเขาแรปมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเนาะน้องกิฟเชอรี่น้อง
เออว่ะ เออว่ะ
หายไม่ยอม
ว่าน้องแอนน้องขวัญน้องเฟิร์นน้องขวัญน้องขวัญก็ยังดีน้องเมย์ชื่อเรียกจะตายแล้วแล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะพี่
เน่เน่เน่หน้าแต่ก่อนถ่ายกับฝรั่งด้วย
แล้วขอดูหน่อยดิ
แต่ต้องยิ้มแบบนี้แต่ก่อนไม่รู้เป็นไร
เฮ้ยเหมือนใครวะ
ยิ้มอ่อน
ไม่ตาเหมือน
หน้าม้าเต๋อด้วย
แต่ก่อนโบก็เป็นโบยิ้มอย่างเงี้ย
นี่รูปตอนเด็กๆโบเยอะเลย
นี่ดูดิ
เอารูปตอนเด็กตัวเองมาคนละหนึ่งรูปที่คิดว่าเจ๋งที่สุด
ดูดิ
นี่โชคดีนะวันก่อนโบเพิ่งเอาเอารูปตอนเด็กๆลงเครื่องโคตรสวยดูดิ
โอ้โห โทษนะกินตัวอะไรก็ไป
โบเป็นควายโบตะกี้มึงหัวเราะเหรอ
เสียงเหมือนกระเหว่าเลย
คิดว่ากระบอกทั้งคนมึงจะได้ยินแล้วว้า ว้า
นี่นี่นี่รูปแรกของ Facebook
เอารูปสมัยเรียนรอดอสี่ทางนี้
นี่อังกฤษเลย มันไม่มีไง ตอนนั้นมันยังไม่มี Facebook อ่ะ มีแต่ไฮไฟ
เฮ้ยเขาหน้าเหมือนอะไรวะไอ้ไอ้ซุงอะไอ้ซุงอะ
อ่ะ ซุงสตาร์วินนะนะ
เออคล้ายๆเลยอะ
นี่คือตอนมหาลัย
เฮ้ยยิ้มเหมือนโบเลยคนคนดัดฟันยิ้มอย่างนี้ทุกคนแหละ
อันนี้แหละ
บอกแล้วว่าจะ
เฮ้ยดูโบดิ
ไม่อมอะไรไว้อะโทษที
เนี่ยโบดูโบดิ
อมอะไรไว้อะ
มาให้หน้าเหมือนอะไรเจ๊ขายขวดอะเจ๊ขายขวด
ไม่ที
ทำไมต้องขายขวดอะ
ไม่มันหนังจีนในพระเอก
นี่ไงโบชอบยิ้มอย่างนี้ทุกคนโบสวยไหมเดี๋ยวโบกลับไปเป็นแบบนี้แป๊บนึง
นี่ไง มันต้องยิ้มอย่างนี้วะ
เพราะว่าใส่เหล็กดัดฟัน
ไม่ดิพี่นี่นะไม่ดิพี่นี่นะ
ฟัน
โอ๊ยไม่มีใครสนใจรูปตอนเด็กโบเลย
จ้าคนสวยสวยอยู่แล้ว
โบสวยมากดูดูขาโบดิ
โอ้โห
ตอนนี้มันเท่านึง
เฮ้ยโบใส่อริสโตเติลตลอดเลยวะ
เราก็เป็นลูกค้าเขานานอยู่นะ
ไม่ มึงก็พูดบอกว่า
โบใส่ของเจ๊มาตั้งนานแล้วนี่หว่าพูดอย่างงี้
นี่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 คือเจ้
เฮ้ยแต่ถ้าโบผอมเท่าไหร่เจ๊ผอมกว่าโบเป็นร้อยเท่าอ่ะเนี่ยผอมเลยโบ
เฮ้ย
อย่าให้มันผอมเลยอ่ะ
นั่นโบเหรอวะ
โบสวยมากเลย
ไม่โบอย่างเงี้ยดีแล้วไม่ต้องผอมแล้ว
ไม่โบจะผอม
ไม่ถ้าโบผอมโบเล่นแล้วมันไม่สนุกเลยต้องอ้วนจะมั่ม
ก็โบยี่ห้าแล้วอะมันจะไปมี
ไม่แต่เอาตรง
เหรอ
คนบางคนบางคนอ่ะอวบอ่ะน่ารักกว่านะ
ไม่โบจะผอมไม่ไม่
ไม่ไม่แล้วผอมได้ยังไงไม่แล้วปุ๊บ ควันขึ้นปุ๊บผอม
เฮ้ย คิดถึงโมโม่อะ
ตายแล้วเหรอ
อ๋อ
ไม่เป็นไรหรอกโมโม่ไปพาราไดซ์แล้ว
โม โมโม่
ที่ดูที่ดูที่ดูจะรวมอ่ะ
โมโม่ เฮ้ย
ไม่เมื่อกี้ตกใจทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเอามาดิเอามาเล่นบ้างดิ
ทำไมทำไม
ขอบ้าง
ไม่
วิกูอยากเลี้ยงว่ะ
ห้ามคนตัดห้ามตัดออกนะ
ชื่ออะไรไม่มาไม่ดูอยู่แล้ว
มาไม่ดูเช้านี้เหรอมาดู
รู้
ไม่เดี๋ยวคลิปนี้ไม่ให้มาดู
อ๋อแล้วตอนไหนชื่ออะไร
คอกคอกนี้เขาเป็นทีม บี ที เอส กับ Blackpink เขาตั้ง
ใครคือชูก้า
ชูกา
ไม่
yes please ใช่
สมาชิก บี ที เอส
พี่นนท์เขาบอกว่าวีพาวีวาตีรู้ว่าตอนนี้เหรอ
อะมีคนนึงที่ชู
น่ารักปะ
อุ้ยน่ารักว่ะ
อยากกินหมาไง
ไอ้โบมันชอบอมหัวหมาไปได้
เดี๋ยวไปแล้วดีกว่าทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรีบไปทำบุญแล้วเดี๋ยวเอาบุญมาฝากนะคะสาธุสาธุไปแล้วค่ะทุกคน
บาย
สวัสดีครับ
ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหว
เฮ้ยเก่งว่ะ
เธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉันอย่ามาตั้งในงานคิดว่าฉันกลัวได้ไง
ไป
ไป